สิบห้า แนวทางดีๆในการนำเว็บไซต์ Genial.ly ไปใช้ในห้องเรียน และไอเดียง่ายๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง อยู่ในคลิปนี้ครับ สร้างสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่ด้วยเว็บไซต์ Genial.ly episode ที่ ยี่สิบห้า มาแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับในคลิปนี้นะครับ ใครจะไปเชื่อว่าเราเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์สุดเจ๋งเลยนั่นก็คือ Genial.ly นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่เบาๆสบายๆ แต่เต็มไปด้วยประโยชน์และการนำไปปรับใช้ได้จริง เพราะในคลิปนี้นะครับ Teachdent Share ได้ไปสืบค้นไอเดียและวิธีการในการนำ Genial.ly เกมต่างๆที่เราสร้างสื่อต่างๆที่เราทำเนี่ยไปใช้ในห้องเรียนโดยมีแนวทางดีๆถึง สิบห้า แนวทางมาแบ่งปัน และไอเดียง่ายๆเลยนะครับที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในทุกรายวิชาเลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share ที่จะลงเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ กดติดตามแล้วไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ขออนุญาตแบ่งปันไอเดียในการนำไปใช้ในมุมของ Teachdent Share นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณครูท่านใดได้นำไปใช้แล้ว ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่ล่างคลิปนี้ได้นะครับ หรืออาจจะแท็กมาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาเริ่มต้นนะครับ มาพูดคุยกันที่หน้าของ Template แล้วกดไปในส่วนของ Gamification ในหมวดหมู่ของเกมก่อนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมจะขอโฟกัสไปที่เกมบันไดงูนะครับ บอร์ดเกมต่างๆก็ได้ ซึ่งวิธีการนำไปใช้นะครับ ที่อยากจะแบ่งปันเนี่ย คุณครูสามารถนำเกมบันไดงูหรือบอร์ดเกมไปใช้ได้สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งคือ สอนเนื้อหาก่อนด้วยวิธีการต่างๆนะครับ เช่นอาจจะมีการบรรยาย ทำกิจกรรม ทำใบงานนะครับ อ่านหนังสือ มีสิ่งต่างๆให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนนะครับ ตามช่องทางต่างๆ และหลังจากที่นักเรียนมีความรู้แล้ว คุณครูต้องการจะเน้นย้ำ ต้องการจะทบทวนความรู้ ต้องการจะเสริมความรู้ คุณครูก็สามารถนำบอร์ดเกมหรือเกมบันไดงูเนี่ยไปใช้เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มประสิทธิภาพในการสอนได้ อันนี้ในกรณีที่หนึ่งคือสอนเนื้อหาก่อนเล่นเกมทีหลังนะครับ วิธีการที่สองนะครับ การนำไปใช้ในแบบที่สองก็คือ เล่นไปด้วย สอนเนื้อหาไปด้วย เล่นไปด้วย สอนเนื้อหาไปด้วย ถามว่าทำยังไงครับ คุณครูก็ออกแบบเกมเลยนะครับ ออกแบบเกมในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าบอร์ดเกมหรือเกมบันไดงู และเวลาตอนที่ครูนำไปเล่นเนี่ย จากเดิมนะครับ วิธีการแรกเนี่ย คุณครูอาจจะตั้งเงื่อนไขว่าไม่ให้นักเรียนเนี่ยเปิดคำตอบดูนะครับ ไม่ว่าเปิดจากหนังสือโทรศัพท์มือถืออะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นวิธีการที่สอง คุณครูอาจจะอนุญาตให้เรียนเปิดหาคำตอบจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นใบงานที่ครูเตรียมไว้นะครับ ใบความรู้ที่ครูเตรียมไว้ หนังสือสื่อต่างๆ ซึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะกินเวลามากกว่าแบบที่หนึ่งหน่อย แต่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการนำนะครับบอร์ดเกมหรือว่าเกมบันไดงูไปใช้นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดเป็น Escape Game นะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าเกมเหล่านี้เนี่ยมันมี story มันมีเรื่องราวนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะเปลี่ยนในตัวเกมเนี่ย มันจะคล้ายๆกันกับ quiz ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือมีคำถามที่เป็นแบบ multiple choice แล้วก็ให้นักเรียนตอบนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนตอบ ซึ่งจะมี choice ในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วน Escape Game เองนะครับ หรือจะเป็น Quizizz เองเนี่ย แนะนำเลยนะครับว่าเวลาที่คุณครูนำไปใช้เนี่ย ควรจะให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ในเรื่องนั้นๆก่อนนะครับ มีความรู้ในเรื่องนั้นๆก่อน คือพูดง่ายๆว่าสอนเนื้อหาก่อน แล้วค่อยให้ทำ Quizizz หรือเล่น Escape Game นะครับ เพราะถ้าเกิดเล่นเลยนะครับ ในกรณีที่เล่นเลยแบบอาจจะไม่ใช่เป็นการทดสอบความรู้เดิม ก่อนจะขึ้นบทใหม่อย่างเงี้ยนะครับ เด็กๆยังไม่มีความรู้ ถ้าเกิดเล่นเลยเนี่ย เด็กๆอาจจะตอบไม่ได้ หรือไม่ไม่ผ่าน หรือไม่ผ่านด่านสักที แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย เด็กๆหรือว่านักเรียนเนี่ยอาจจะท้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูสามารถที่จะสอนเนื้อหาก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ Quizizz หรือ Escape Game คำถามก็คือเวลาที่คุณครูสอนเนื้อหาเนี่ย นอกจากการบรรยายอย่างเดียว ครูสามารถใช้อะไรในการสอนเนื้อหาก่อนที่จะให้เด็กๆเล่นเกมได้บ้าง ลองไปดูไอเดียกันครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับเครื่องมือหรือตัวช่วยที่คุณครูจะสอนเนื้อหาก่อนที่จะให้เล่นเกมต่างๆที่อยู่บนเว็บไซต์ genial dot ly นะครับ อันที่หนึ่งเลยถ้าเกิดคุณครูต้องการสอนด้วยวิธีการแบบบรรยายไปด้วยอธิบายไปด้วยแล้วต้องการให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ โต้ตอบกับคำถามของครูได้ โต้ตอบกับบทเรียนได้ ผ่านงานนำเสนอแบบมีปฏิสัมพันธ์ ผมแนะนำนะครับ สาม เครื่องมือที่สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี หนึ่งเลยคือ Nearpod นะครับ อันนี้นะครับ สีฟ้าๆตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเครื่องมือไหนก็ตาม ทุกท่านสามารถไปติดตาม ไปชมย้อนหลังได้ที่ playlist ของ Teachdent Share นะครับ อันที่หนึ่งคือ Nearpod ครับ อันที่สองคือ Card Click และอันที่สามเพิ่งสดสดร้อนๆเลยก็คือ Pear Deck บวก Google Slide อันนี้ในกรณีที่ต้องการสร้างการบรรยายแบบมีปฏิสัมพันธ์ งานนำเสนอแบบมีปฏิสัมพันธ์ ก็สามารถใช้ สาม เครื่องมือนี้ได้นะครับ ต่อไปครับถ้าเกิดคุณครู ต้องการให้นักเรียนเรียนรู้จากคลิปวิดีโอก่อน แล้วค่อยมาเล่นเกมในเว็บไซต์ genial dot ly แต่ต้องการให้วิดีโอมีปฏิสัมพันธ์นะครับ มีปฏิสัมพันธ์ทำยังไง แนะนำสามเครื่องมือครับ หนึ่งคือ Edpuzzle นะครับ สองคือนะครับ ขออนุญาตขึ้นภาพทางนี้นะครับ สองคือ Payposit และ สาม คือ เอช ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี ซึ่งทั้ง สาม เครื่องมือนี้สามารถช่วยคุณครูสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ได้นะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายที่อยากจะแนะนำตรงนี้นะครับ ท่านอื่นอาจจะมีไอเดียอื่นอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ สุดท้ายเลยก็คือ เรียนรู้ในรูปภาพแบบมีปฏิสัมพันธ์นะครับ รูปภาพแบบมีปฏิสัมพันธ์ ก็มีสองเครื่องมือที่สามารถช่วยทำได้ช่วยสร้างได้ คือหนึ่งนะครับ ThingLink ตรงนี้นะครับ ThingLink อันนี้นะครับ และอันที่สองก็คือ genial dot ly นั่นเองนะครับ ที่สามารถสร้างรูปภาพแบบมีปฏิสัมพันธ์ได้ ใครอยากบรรยายนำเสนอแบบมีปฏิสัมพันธ์ก็ใช้ ClassClick Nearpod Pear Deck ใครอยากสร้างวิดีโอแบบนำเสนอนะครับ วิดีโอที่มีปฏิสัมพันธ์ให้นักเรียนดูแล้วโต้ตอบกับนักเรียนได้ ก็ใช้ Edpuzzle Payposit และ เอช ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี แต่ถ้าเกิดอยากสร้างรูปภาพแบบมีปฏิสัมพันธ์ ก็ใช้ ThingLink หรือใช้ genial dot ly นะครับ ต่อไปไปดู สิบห้า วิธีการในการนำ genial dot ly ไปใช้ในห้องเรียนกันครับ สุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันไอเดียที่ Teachdent Share ไปสืบค้นมาจาก Google นะครับในเว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดคุณครูต้องการจะไปค้นหานะครับแนะนำให้คุณครูไปที่ Google แล้วพิมพ์แค่นี้นะครับก็คือ สิบห้า ways to use Genial.ly นะครับเพียงแค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะนี่นะครับลองพิมพ์เข้าไปที่ Google ในช่องค้นหาแล้วกด Enter ก็จะเจอเว็บไซต์ที่หนึ่งเลยนะครับลองกดเข้าไปดูว่า สิบห้า แนวทางหรือวิธีการในการนำ Genial.ly ไปใช้ในห้องเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับขออนุญาตพาเลื่อนดูสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะให้ทุกท่านเนี่ยลองไปอ่านกันต่อเองนะครับอันที่หนึ่งเลยเขาบอกว่า Genial.ly เนี่ยสามารถสร้าง Interactive Presentation ได้ไอเดียที่หนึ่งเลยนะนะครับตามนี้นะครับแล้วก็มีตัวอย่างด้วยนะครับนี่เลยนะครับสามารถกดดูได้ตรงนี้ไอเดียที่สองครับ Newsletter ก็คือข่าวนะครับข่าวแบบเจ๋งๆแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบนี้เลยลองกดดูนะครับปึ้งนี่นะครับอย่างเจ๋งนะครับผมอ่านแล้วนะครับผมยังชอบเลยนะครับได้เห็นไอเดียที่แปลกใหม่และนำไปต่อยอดได้จริงนะครับอันที่สามนะครับอย่างที่เราเรียนรู้กันไปแล้วก็คือ Digital Escape Room ก็คือเกมที่มีเรื่องราวหรือเกมหลบหนีครับที่เราสร้างกันซึ่งมันมีหลาย template หลายแบบมากนะครับไม่ได้มีเฉพาะบ้านสยองขวัญนะครับลองไปค้นดูแล้วก็ลองทำดูนะครับหลักการวิธีการจะคล้ายๆกันอันที่สี่ครับอินโฟกราฟิกแบบนี้เลยอู้นี่นะครับเอามาไว้วางก็จะขึ้นนะครับคลิกดูก็ได้ในลักษณะแบบนี้อินโฟกราฟิกเจ๋งๆเลยนะครับอันต่อไปครับก็คือไปเที่ยวแต่ไปเที่ยวแบบเสมือนจริงนะครับไปลงภาคสนามไปลงพื้นที่แต่ไปลงแบบเสมือนจริงนะครับในลักษณะแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับนี่เลยนะครับก็สามารถที่จะกดไปดูได้นะครับตรงนี้โอเคนะนะครับใครอยากไปดูเพิ่มเติมก็คลิกไปอ่านนะครับอันที่หกคือ Gamification มีหลายอันครับบอร์ดเกม Tangram บันไดงูนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับอันต่อไปครับอันที่เจ็ดคือ Training Center นี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้ลองกดคลิกไปตามหัวข้อนะครับก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเป็น template ตัวอย่างนะครับอันที่แปดเป็นวิดีโอครับนี่นะครับตรงนี้นะครับพอดีว่ามันไม่ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันขึ้นนะครับขออนุญาตไม่พากดดูนะครับอ่าขึ้นมาละตรงนี้นะครับอันที่เก้าเลยใช้สำหรับสร้าง Portfolio and Resume นะครับนี่นะครับเจ๋งๆแบบนี้เลยนี่นะครับโอ้มันทำได้หลายอย่างนะผมคิดว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วเห็นไหมครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถไปแปะในเว็บไซต์ได้ด้วยเพื่อจัดระบบระเบียบ เวลาต้องการให้ใครดู ให้คนอื่นดู ให้นักเรียนดู ก็ไปจัดไว้ในเว็บไซต์ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะพาไปทำนะครับ อันที่สิบก็คือ Quizizz ครับ แน่นอนอยู่แล้วก็คือสร้างเกมตอบคำถามสนุกๆแบบนี้ ส่วนอันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ก็เชิญชวนให้คุณครูทุกท่านไปดูและไปอ่านต่อกันเองนะครับ แน่นอนครับคลิปนี้เป็นเพียงไอเดียเล็กๆน้อยๆและเป็นเพียงการสืบค้นง่ายๆนะครับที่ Teachdent Share อยากจะนำมาแบ่งปัน และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจเว็บไซต์ genial dot ly ครับผม ถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับนิดนึง แน่นอนเลยครับ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็คือฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปสมัครไปสร้างและนำไปลองใช้กันนะครับ นักเรียนรอพบกับความสนุกใหม่ๆอยู่ครับ